จากการที่ได้รับนโยบายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งเนี่ย ให้เน้นในเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและการออกเยี่ยมบ้าน นะครับตามนโยบายนั้น ทางพวกเราก็ได้ สั่งการให้ครูประจำชั้นและครูประจำวิชาทุกคน ได้ออกเยี่ยมบ้านเพื่อดู ความเรียบร้อยหรือความ ไม่ มีความสุขของนักเรียนนะครับดังนั้นเมื่อไปเจอสภาพปัญหาแบบนี้ก็ให้ครูได้ติดตาม เพื่อที่จะสอดคล้องกับการสร้างบ้านให้นักเรียนตามนโยบายของผอ.เขตของเรานะครับซึ่งไปดูสภาพแล้วก็ รู้สึกมีสภาพที่แย่มากนะครับครอบครัวอยู่ด้วยกันเยอะ บ้านแค่ เป็นห้องรวมนะครับแยกนอนซึ่งมีปัญหามากมายในเรื่องนี้ก็ อยากจะฝากให้ แนะนำให้ในเรื่องของการขอบ้าน ให้นักเรียนนะครับ ก็คิดว่า คณะครูให้จับภาพไปติดตามและช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างเต็มที่
จากที่ เราไปเยี่ยมบ้านนักเรียน เห็นได้รับรายงาน ว่ามีเด็กยากจนทั้ง ที่อยู่อาศัย ความยากจนของนักเรียนมีชั้นไหนบ้างคะนี้
ปสามค่ะเด็กหญิงน้ำฝนแก้วบุตรค่ะ
อันนี้เด็กหญิงน้ำฝนเนาะ เด็กหญิงน้ำฝนของจาน
วงเดือนสอนพรหม
วงวงเดือนสอนพรมทางนี้ ป
เด็กหญิงปสี่
เด็กหญิงณัฐชา แก้วอุ่น
ปสี่นันตชาติ
และนัทแก้วอุ่นครับ
นัดแก้วอุ่นของครู
สุวพรเวชสวัสดิ์
ประจำชั้นครูสุวพร อ่า งั้นวันนี้นะ เรา จะไปดูที่บ้านพวกเราไปได้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เนาะได้เนาะอ่าถ้างั้นเราเตรียมตัววันนี้เราจะไปบ้านของนักเรียน
ไปเลย ครับผม
จานประถมพร้อมหรือยัง
ครับพร้อมแล้วครับเด็กขึ้นรถแล้วไปกันเลยครับผม
อ่าพร้อมแล้วเอา ไป บ้านของเราไปทางไหน
นี
ไปทางนี้เนาะไปทางนี้เราเดินไปไหม
่ เดิน
เดินไปอ่ะโคตรเดินไปเออ อ่าอันนี้คือหนทางไปบ้านของ อ่านักเรียน ทั้งสามคนนี้ซึ่งจะไปสู่บ้านของที่เรากำลังจะไปดูซึ่งได้รับรายงานจากครูประจำชั้นว่า อ่าบ้านนี้ อ่าลำบากมาก นะ ทั้งคนอยู่หลายคน นับแล้ว เด็กสิบคน นะผู้ใหญ่อีกสามคนเป็นสิบสามคนเราจะไปดูในโอกาสต่อไปนี้ ใจไหมเนี่ย
ค่ะ
นะ อ๋อ ไหม เรามองเห็น ครูมาเยี่ยมบ้านนะ ครูประจำชั้นมาครั้งหรือยังไง
มาแล้วค่ะ
มาหรือยังมาแล้วเอาครูคนไหนมานะ
อืม
อ่าคนนี้ คนนี้เนาะอันนี้นะน้ำฝนนะครูคนไหนมา
เป็น
ครูครูอะไร
ครูโรงเรียนครับ
อ่าครูวงเดือนก็มาแล้วนะเราไป ไปพูดให้ครูฟังนะว่า อ่า ที่อยู่อาศัยของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะลำบากลำบากไหมแม่ลำบากไหม ลำบากเนาะลำบากไหม
ค่ะ
ลำบากเนาะ
ไม่มีสามี
วันนี้ก็เลย
คน
มามาเยี่ยม
สามีอย่าร้าง
อ๋ออันนี้ก็ไม่มีเนาะ
ค่ะ
อ่าพ่อพ่อก็มีเนาะนั่นเนาะ พ่อเสีย
อย่าร้าง
อ่าทางนู้นก็ไป
ตอนตอนนั้นทำงาน อ๋อ
อ่าไปทำงานไปทำงาน
โอ้คนละอย่าง
อ่าก็ก็มาเห็นบ้านเนาะมาเห็นบ้าน เออถามพวกเราก่อนถ้าครูจะเข้าไปเยี่ยมบ้านเรียนได้ไหม
ไม่ครับ
ให้ไป
ไปค่ะ
ให้ไปเนาะไปดูในบ้านได้ไหม
ได้
ได้เนาะพ่อแม่แม่ได้ไหม
ได้
ได้
ได้ค่ะ
ได้เนาะอ่าขออนุญาตแล้วเนาะบางทีเราก็จะไปดูในบ้านด้วย
โอเค
ก่อนเนาะอ้าวตามมาเลยเอามาดูข้างนอกให้พาครูเดินดูหน่อยเนี่ยอ้าวเดิน
ภาพเคลื่อนไหวนะ
อ่าตรงนี้ข้างนอกโอ้นี่ฝาบ้าน ฝาบ้านนี่ทำอะไรเนี่ยนัดเอาอะไรทำ นะ
อะไรทำ
มาดูดิเอาอะไรทำเนี่ย
อย่าจกกระเป๋า
ไม้อะไร สั่งมาจากไหนเนี่ย
เศษไม้อัดครับ
เศษไม้อัด
อ่า ก็เอาไปรอบไปทางนี้เนาะทางไหนอีกอ่ะครูดูโอ้น้องก็มาด้วย น้องก็มาด้วย ตรงนี้อันนี้ด้านด้านหลังเนาะ อ่าอันนี้ด้านหน้า เดี๋ยวเราก็จะก็จะเข้าไปข้างในกันอ่านี่คือสภาพบ้านของนักเรียนทั้งสามคนที่เรามาในวันนี้เท่าที่ดูสภาพบ้านนี่ นะจะว่าบ้านนี่ ก็ไม่ใช่แต่ทั้งหมดนี้ก็ ทั้งสามคนนี้ก็อาศัยอยู่ในบ้านนี้นะรวมทั้งหมดก็แปดคน นะ ค่ำมาก็นอนตรงนี้ยิ่งช่วงนี้อากาศหนาว นะเขาก็นอนกันตรงนี้ เนี่ยตามสภาพบ้าน เราดูอาจจะไม่บ้านแต่แต่ของเขานั้นถือว่าเป็นบ้านของเขา วันนี้เราได้มาดูในสภาพที่เป็นจริง เราก็ มีความเป็นห่วงใยในเรื่องของการเป็นอยู่ของ นักเรียน ไม่ว่าเขาจะมีความเป็นมาอย่างไรแต่สภาพที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ ค่อนข้างที่จะดูแล้ว ลำบากหรือทั้งความปลอดภัยทั้งที่อยู่อาศัยทั้งการเดินทางระยะทางจากโรงเรียน จากบ้านไปโรงเรียนนี้ก็ไกลพอสมควรนะ อ่าอันนี้เรามาดูในสภาพจริงนะ ซึ่งเราจะได้ไปดูที่อื่นเป็นแต่ละที่เป็นจุดๆไป อ่ะเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปดูสภาพ ข้างในทีนี้ก็ถามว่าห้องน้ำอยู่ข้างไหนบอกว่าอยู่ข้างนอกข้างนอกจากห้องน้ำตรงนี้ออกมาถ้าสมมติว่าเป็นตอนกลางคืนถ้าการกลางวันมันก็ไม่เป็นถ้าเป็นตอนกลางคืนจะต้องเดินเดินออกมาตรงลักษณะเดินออกมาจากหน้าประตู ไปเรื่อยๆห้องน้ำจะอยู่ไกล สักประมาณสักเกือบ ห้าห้าสิบเมตรก็ก็ได้ อยู่ตอนนั้นที่จะมองไปพอพอจะเห็นนะนั่นแหละคือคือห้องน้ำ อันนี้ก็คือสภาพหนึ่งที่เราเราเป็นห่วงในยาม รถซาเล้งคันนี้ ไปส่งลูกๆนี่บอก
กับเขา
ใครเป็นคนขับ ขับเป็น อ้าวขับเป็นเอาลองดูที่ลองดูเอาลองดู ลองดู อ่า
เอานั่นก็มานั่งนะแม่มานั่งน้ำเอาลูกมานั่งน้ำ
อ่า ลองครับ เออไปทั้งหมดนี้เลยเหรอ ไปทั้งหมดเนี่ย นั่งหมดเลยเนี่ย
นั่งนั่งไม่ได้มันหัก
อ๋อมันหักใช้สำหรับว่าไปพร้อมกันเนาะบางวันก็ไปสายก็เอาซาเล้งนี่ไปส่งลูก อืม ถ้า ไปปกติตื่นเช้าหน่อยก็ให้ลูกเดินไปตามทางนี้
วันไหนฝนตก
อ๋อ ก็ทันเนาะไปโรงเรียนน่ะอืม น้องไปด้วยไหมเนี่ย ไปป่ะไม่ไปไม่ไปเนาะน้องยังไม่เข้าเรียนอยู่เนาะเออเอาตั้งใจเรียนเอายังไงก็นั่งรถคันนี้ไปแม่ไปส่งเนาะเออเอา
พวกเรากำลังเดินทาง เช่นนี้นะ ก็ยืนนิ่งๆก็ เอาไหนว่ามีทางลัดตลาด
มันมีมันมีไปทางนี้ว่ะเนาะใช่ไหม
เอาที่แม่นัดบอกว่าตอนนั้นที่ทางให้นัดลัดไปทางตลาดนะ
ทาง นี่ออกไปบ้านยังไงล่ะ
ออกนอก จักรยานไปได้
เลย แบบนี้ก็น่าจะมาทุกวันเนาะ